สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AOMSENSEI ครับอยู่กับผมอาจารย์โอมกับเกม Punch Club The Dark Fist นะครับผมเกมนี้ก็เป็นเกมที่ออกมาค่อนข้างนานแล้วล่ะนะครับตั้งแต่ 9 มกราคมปี 2016 นะครับผมเคยเล่นจบไปแล้ว 1 รอบนะครับผมแล้วก็ผมดูแล้วว่าเนื้อหามันค่อนข้างที่จะดีนะครับเกมก็สนุกพอสมควรเลยนะครับแล้วก็อยากจะเอามาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆทุกคนได้รับชมนะครับผมตัวเกมจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ เพนะครับนี่ ผมจะเล่นโหมด normal นะฮะตั้งชื่อ AOMSENSEI นะครับ นี่เนื้อเรื่องนะ ลูกพ่อสักวันหนึ่งลูกจะต้องเก่งกว่าพ่อ รักษาสร้อยคอของพวกเจ้าไว้ให้ดี แม่เรียกเนี่ยรีบไปหาแม่เร็ว อันนี้ก็คือ เขาบอกพ่อนะครับมีลูก2 คนใช่ไหมโอ้พ่อเป็นนักมวยหรือเปล่าเนี่ย เจอชายชุดดำตาแดงครับ โอ้ย โอ้โหนักมวย น่าจะสู้ลูกปืนไม่ไหวนี่ก็เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่ง ไม่ต้องร้องลูก ลูกต้องเก่งขึ้นต้องแข็งแกร่งขึ้นสักวันสัญญากับพ่อ ให้ฝึกอย่างหนัก นี่คุณตำรวจนะ เอาล่ะเด็กๆไม่ใช่เวลาร้องไห้ พ่อของเธอฝากฝังเธอไว้ ฉันจะดูแลเธอเอง อ๋อนี่ก็น่าจะเป็นเพื่อนพ่อว่าเป็นตำรวจโอ้โห อย่างไวอ่ะแล้วใครจะอ่านทันจะบ้าหรือไงแต่ก็เรื่องคร่าวๆก็คือพ่อเราน่าจะเป็นนักมวยมาก่อนแล้วก็ โดน กลุ่มอิทธิพลบางคนยิงเสียชีวิตนะครับผมแล้วเราก็แล้วน้องเราไปไหนอะทำไมเหลือเราคนเดียวอะ แล้วแม่เราล่ะ ฮัลโหล ยังหลับอยู่เหรอ ย้ายก้นที่ขี้เกียจของแกออกมาแล้วก็ออกมาหางานทำที่หนังสือพิมพ์ได้แล้ว โอเคแฟรงค์ฉันจะทำเดี๋ยวนี้ คุณตำรวจเมื่อกี้น่าจะชื่อแฟรงค์นะครับกับ ฉันไม่อยากจะทำเลยนะตอบยังไงก็ เขาเป็นคนดูแลเราก็ต้องตอบเขาดีๆโอเคเราต้องไปทำแล้วล่ะ ดีแล้วไปดูที่หนังสือพิมพ์ที่โต๊ะนะ หางานสักงานแล้วเจอกัน เราไม่คิดถึง เราอยากฝึกซ้อมมากกว่านะครับไม่ได้สนใจว่าจะต้องหางานทำไปดูที่ตรงนี้I shall some put up อ๋อ วิดพื้นครับ วิดพื้นแขนเดียวด้วยนี่อันนี้ก็จะเป็นการฝึกใช่ไหม Strength Agility แล้วก็ Stamina โอเค เข้าใจละ Strength นี่ก็คือ ทำ damage ได้รุนแรงนะครับ Agility นี่ก็คือ ความแม่นยำนะครับของการโจมตีแล้วก็ Stamina ก็คือ Energy พลังงานนะครับ โอเค เข้าใจครับ พอสมควร ให้ไปหาอาหารบางอย่างในตู้เย็น โอเค กดไปดูดิ มีพิซซ่า 2 กล่อง นะครับ เพิ่มเลือด 10 นะ ความอะไรเนี่ย อารมณ์ดี 1 ใช่ไหม แล้วก็อาหาร 17 อันนี้เราไม่ได้ต้องการเพิ่มเลือดนะ เราต้องการแค่อาหารเท่านั้นเรากินแค่โซดาก็พอละนะครับ เบาๆ โอเค พร้อมแล้วที่จะหางานอ่ะครับ เดินมาหางานครับ หนังสือพิมพ์ ไม่มีงานดีๆเลย แต่ก็คงต้องทำไปก่อน โอ้โห งานก่อสร้างเหรอ อันนี้ครับ ระยะทาง 6 กิโลเมตรนะ ถ้านั่งรถจะใช้ 6 เหรียญ แต่ถ้าเดินก็ใช้เวลา 3 ขีด เงินน้อยว่ะ เดินเอาแล้วกัน <laughs> I need your coat ฉันต้องการเสื้อแก รองเท้าแก แล้วก็มอเตอร์ไซค์แก คือเท่าที่มันบอกมาเนี่ยทั้งตัวผมน่าจะมีแค่รองเท้าที่มัน <laughs> ให้มันได้นะ ไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่พอ เสื้อก็ไม่มี นะฮะ อ่ะ มันบอกว่า try to catch me อันนี้ก็คือวิ่งหนี no way ไม่มีทางนะครับ ก็จะเริ่มการต่อสู้แล้วก็ให้ของมันไป เฮ้ย ของเราเหลือแค่รองเท้าอันเดียวจะให้มันได้ยังไงวะ หนีดิครับ <laughs> you not fast enough ก็คือเราความเร็วเราไม่พอครับ หนีไม่ออกนะ เวรกรรมงามไส้ โอ้ มีท่าเตะกับ ท่าโยกหลบ อุ้ย นี่ท่าสำคัญเลยนะ เป็นท่าสำคัญของสาย agility เดี๋ยวเราเล่นสาย agility ดีกว่า นะครับ ถ้ามันมาทางนี้แล้วอะนะ โหแต่ดูพลังของเราครับ111 853 เลือดก็ต่างกันครึ่งดอกครึ่งอ่ะ เอาอะไรไปสู้ เราเลือดยังไม่ถึงครึ่งของมันเลย โอ้โห ฟาดทีเดียว 13 ครับ ต่อยมัน 2 5 โอ้โห ความเร็วเร่งหน่อย โอ้โห 13 2 โอ้โห เมื่อไหร่ตายก่อน เราตายก่อนละมั้งเนี่ย ต่อยที 3 5 เอ้ย ถือว่าเราหลบได้ดีนะ เราสื่อว่าฝืนสู้ได้ work อยู่ โอ้โห แต่มันตีแรงอ่ะ ไม่ไหว เละครับผม แพ้ฮะ เลือดลดไป 12 หน่วยนะ ฉันจะฝึกแกให้หนักเลย นี่ mission complete ครับ mission เสร็จแล้ว 1 อันก็คือ finish first fight โอเค ฉันเห็นแกสู้อยู่นะ แกทำได้ไม่เลวเลย อันนี้มันบอกว่า I always had a pretty great right hook ก็คือฉัน อะไรเนี่ย ฮุกขวาฉันโอเคเลยนะครับ เพื่อนฉันเรียกฉันว่าเล็กตอนอยู่ มัธยมอะนะ แล้วก็ I might look a bit skinny but I'm quick ก็คือฉันแบบ อาจจะตัวบางไปหน่อยแต่ฉันรวดเร็วนะครับ ถ้าดูจากเมื่อกี้เนี้ย นะครับ เราน่าจะเล่นสายนี้ครับเล็ก หรือเปล่า เราจะเล่นสายความเร็วหรือเล่นสายอึดดีวะ แต่ว่า เล่นความเร็วดีกว่านะ ผมชอบสายหลบหลีกและเตะสวนน่าจะมันดี แกไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งนะ แต่ว่าแกน่าจะเป็นคนที่รวดเร็ว นี่ไง ก็คือโดน damage แรงนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะหลบได้อย่างดีนะครับ หลบดีแต่โดนโจมตีแรงเพราะว่าตัวเราบางนะครับ เป็น perk ของเรานะ thin guy มาที่ออฟฟิศของฉันสิ แล้วมาคุยกัน นี่คือชื่อมิกนะ ผมเคยดูนะฮะ ไอเรื่องล็อกกี้อ่ะ ไอมิกนี่คือโค้ชของล็อกกี้บาบัวนะ มันให้ไปหาอาปู อาปูอยู่ที่ shop นะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ไปที่มิกออฟฟิศก่อนครับ ไปหามิกกัน นี่เจอมิกแล้วนะครับสำเร็จอีกหนึ่งภารกิจนะครับ ฉันจะสร้างนายให้นายเป็นแชมเปี้ยน แต่มันก็ยังเป็นหนทางอีกยาวไกลเลย อันดับแรกนะ นายต้องไปลงแข่ง Amateur Fight ก็คือลีกสมัครเล่นนะครับ ในยิมของเพื่อนฉันไปที่ซินเวอร์ยิม แล้วก็ออกกำลังกายที่นั่น ถ้าไม่มีเงินก็มาหาฉัน ฉันพอจะหาอาหารให้แกได้โอ้โหผมมีให้ข้าวให้น้ำด้วย ไม่ work ไม่ธรรมดานะ โอเค สวัสดี มิกให้ฉันมา train ที่ยิมของคุณน่ะ มิกเหรอ ฉันชื่อซินเวอร์นะ ฉันอยากจะทดสอบนายดูก่อนอ่ะ ตอนเนี้ยนะ ฉันว่ามิกน่าจะบอกนายแล้วเกี่ยวกับพวก Rookie League อะนะ ก็ยินดีต้อนรับนะ เหมือนนายจะรู้ว่านายจะสู้ยังไงนะ ลองมาดู ลองมาสู้กันดูไหม โอเคดิ สู้ดิครับ รออะไรอ่ะ โอ้โห นี่ก็555อย่างเงี้ย สู้ไม่ได้นะ เอาจริงๆ111กับ555เนี่ย ดูมันโยกดิ เตะทีละ2ทีละ1 combo ได้3เจอมันเตะทีหนึ่ง5โอ้โห เอาอะไรไปสู้พี่น้อง เลือดแล้วเหลือ67หน่วยเอง พวกเลือด155นะครับ แต่เท่าที่สังเกตก็คือเห็นไหมครับ stamina เราลดน้อยมากนะ energy เนี่ย เจอเตะเข้าไปนี่หงายเหมือนกันนะเรา ยก3นะครับ นี่น่าจะเป็นแบบว่าลงนวมกันเฉยๆนะไม่ได้ต่อยกันจริงจังนะครับ ถ้าต่อยจริงจังเราน่าจะสู้ไม่ได้นะ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเขาให้ เนี่ยแพ้ครับแต่ว่าก็ถือว่าทำได้ไม่เลวนะผมว่า ไม่เลวเลย นายสามารถมาฝึกที่ยิมของฉันได้แต่ว่าไม่ฟรีหรอกนะ ฉันจะลดราคาพิเศษให้นายแล้วกันโอเค ตรงนี้คืออะไรลงสมัคร Rookie League ลงดีครับรออะไรฮะ อันนี้คือยิมใช่ไหม โอ้โหค่าเข้า10 เหรียญเดี๋ยวก่อนแล้วกัน คือไปตอนนี้มันไม่คุ้มนะครับเพราะว่าผมกำลังจะหิวแล้วนะครับเดี๋ยวผมไป grocery store ก่อนแล้วกัน นี่หาอาปู่ สวัสดีครับอาปู่Tell about Mick Delivery ครับ Hi ผมมิกส่งผมมาให้มาถามเกี่ยวกับอาหารนะครับส่งอาหารนะครับ โอเคนะครับก็ เรียบร้อยนะครับแต่ตรงนี้นี่ผมจะซื้อ เนื้อก่อนมันให้อาหารเยอะดีนะครับก็ให้เลือดด้วย เสร็จปั๊บผมไม่มีตังค์ผมจะเดินไปหามิกนะครับเพื่อขออาหารเพราะมิกบอกว่าถ้าไม่มีตังค์ให้มาหาเขาเขาจะให้อาหารนะครับหากับเบลฟู้ด ให้อาหารมานี่ เราก็จะไปซ้อมได้แล้วตอนนี้คุ้มนะถ้าเข้ามาซ้อมตอนนี้คุ้มแน่นะครับเพราะว่าถ้า เข้าก่อนหน้านี้เราจะซ้อมได้แป๊บเดียวแล้วเราจะหิว นะครับ เราจะเริ่มฝึกจากตรงไหนดี เรา สาย agility ใช่ไหมคงต้องอันนี้ก่อนแหละโดดเชือก สายบอบบางอะฮะ agility ฝึกเริ่มขึ้นน้อยแล้วก็ไปอันอื่น ต่อยสอบทรายครับ อันนี้ได้ทุกอันนะครับ ผมเคยเล่นมาแล้วรอบหนึ่งนะเล่นจบแล้วล่ะแต่ว่าโอ้โหเนื้อเรื่องมันสนุกมากๆเลยนะครับอยากเอามาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นี่ตอนนี้ agility เราเลเวล2แล้วนะครับโอ้ขึ้นน้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปวิ่งอีกนะครับ วิ่งเพิ่ม stamina ครับนี่ โอเคแล้วล่ะมั้ง ทำอะไรต่อดีวะ วิ่งต่อมันยังขึ้นอยู่ Agility สำคัญกับเรามาก Stamina เนี่ยยิ่งเรา Stamina เยอะเราก็จะยิ่ง ยืนระยะสู้ได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้ นี่ เพิ่ม agility ตอนนี้หิวแล้วนะครับ หิวแล้วทำไงนะครับหิวแล้วไปหามิกครับผม <laughs> ไม่ยาก มิกบอกจะให้อาหารเรานะครับ ขออาหารหน่อยครับมิก ให้อาหารมาแล้วเยี่ยม เงินไม่มีไปทำงานก่อนนะ นี่ทำงานหาเงินครับ <laughs> นอกจากได้เงินแล้วมันได้นี่ด้วยนะเนี่ยมันได้พวก stamina agility ด้วยนะถึงแม้จะได้น้อยไปหน่อยก็เถอะ นอนหน่อยครับ stamina เราเหลือน้อยแล้วโอ้โห เนี่ยมันนอนวันหนึ่งมันก็ลดไอ้นี่ด้วยนะ เราหามาได้5ลดไป9อย่างเงี้ย strength นะครับ ส่วนตัว agility หา24ลด18 stamina หา94ลด18เงี้ย ลดเยอะจังอ่ะวันวันหนึ่งอ่ะไม่น้อยเลยนะเนี่ย โอเคครับเราตื่นละ เราต้องไปต่อยมวยแล้ววันนี้ เดี๋ยวกินอาหารก่อนเรามีพิซซ่าอยู่ครับ เงินเรามีนะฮะ ต่อยมวยครับไป ไฟขับครับ เจอกับทรงโมนะฮะ111ว้าย easy อย่างเงี้ย โดนเราแน่โอ้โห มันเตะไม่โดนเลยวะเงี้ยเป็นไงล่ะ โอ้โดนเทียนหนึ่งเป็นไงเพิ่งรู้สึกว่าการฝึกของเรามีประโยชน์ก็ตอนนี้แหละ <laughs> ต่อยคนอื่นเข้านี่ถือว่าการฝึกของเรามีประโยชน์ฮะ <laughs> แต่ว่าด้วยความที่มันยังไม่ห่างกันมากเท่าไหร่นะมันทำให้ ต่อให้เราต่อยเข้าก็เหอะมันก็ไม่ได้ต่อยเข้าเยอะอะไรมากมายฮะ ยก3แล้วครับ เห็นไหมว่ายก3แล้ว stamina ของเรา energy ของเรายังลดไม่เยอะนะครับเพราะว่าเราเป็น เน้นสายวิ่งไงสาย stamina สาย agility ครับ ตีบางครับเข้าทีละ2ละ3ฮะแต่ว่าเน้นยืนระยะครับผม เราสาย cruiserweight นะ ยืนยาวๆ เอาไว้ชนะคะแนนก็ได้ โอ้โห แต่มันต่อยตั้ง10ยก Rookie League นะครับ นี้เป็นมวยสมัครเล่นนะฮะชนะแล้วครับ สบายสบาย ได้ ความสุขมา 60 หน่วยนะ เลือดลดไป 20 นะครับ league score บวก 39 นะครับ อันนี้น่าจะเป็น skill นะ skill perk ใช่ครับ นี่ไง อันนี้เรามีท่าเตะกับท่าหลบนะครับ เดี๋ยวเราไปหาท่าอันใหม่ อันต่อไปก็คือ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเลือกสายไหนนะ อันนี้น่าจะเป็นสาย agility เนี่ย สาย agility ต้องขึ้นสายข้างบนนะฮะ ส่วนสาย stamina ให้มาตรงกลางนะ ผมกำลังนึกอยู่ว่าผมจะเล่นสายไหนดี สาย agility นี่ Way of Tiger คือจะโจมตีเร็วแหละใช่ไหม ส่วนอันนี้สาย Turtle ผมน่าจะต้องไป Agility ก็คือไปสายบนครับ สายบนก็คือ High Kick ใช่ไหมอันนี้แต่ถ้า lower kick มันมี perk พิเศษก็คือกระดูกหักด้วยนะ <laughs> เอาละฮะ เราไปสายที่ร่างกายเราถนัดดีกว่าครับ <laughs> ถ้าไปสายที่ไม่ใช่ร่างกายเราถนัดมันก็โอกาสที่เราจะชนะมันก็น้อยเนาะ โอเคครับ มีหิวข้าวแล้วก็มี energy เหลืออยู่ เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อน มีโทรศัพท์เข้าครับ ไปดูดิ โทรศัพท์ใครวะ ฮัลโหล เฮ้ ฉันเห็นแล้วว่านายเริ่มต่อสู้อ่ะ ฉันทิ้งหนังสือการต่อสู้เก่าๆไว้ที่โต๊ะอ่ะ นายไปดูนะ ขอบใจมากแฟรงค์ มันขึ้นค่อนข้างไวผมแปลไม่ทันนะ เพราะว่าภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ How to train property นะครับ มาดูนี่ เห็นไหม มันจะบอกว่าการแยกสายก็จะเป็น 3 สายหลักๆ ก็คือ strength นะครับ agility แล้วก็ stamina นะครับ strength ก็คือสายร่างกายอ่ะ สายถึกนะครับ ส่วน agility ก็จะเน้นความแม่นยำนะครับ ในการโจโจมศัตรูนะครับ แล้วก็ stamina นี่ก็จะเน้นเป็น damage น้อย แต่ว่ายืนระยะได้ยาวๆนะครับ ก็คือต้องเลือกสายให้มันเข้ากับร่างกายของตัวเองเนี่ย สาย strength นะครับ ก็คือสายหมีนะ Way of the Bear นะครับ ก็จะไม่ถนัดในการโจมตีเร็วแล้วก็หลบหลีกนะครับ แต่ก็จะถนัดใช้ร่างกายป้องกันแล้วก็โจมตีหนักๆนะครับ ส่วนสาย Agility นะครับ ก็จะเน้นเป็นสายพลิ้วนะครับ หลบหลีกเป็นหลักนะครับ แล้วก็ไม่ถนัดป้องกันนะ มันก็จะฝั่งตรงข้ามกับ Strength นะครับ ส่วน Stamina เนี่ยก็ เป็นสาย power เหมือนกันแต่ว่าจะเน้น energy ให้ศัตรูออกอาวุธจนเหนื่อยก่อนแล้วก็ค่อยสวนด้วยหมัดหนักๆครั้งสองครั้งแล้วก็ชนะไปเลยนะสายนี้ก็จะเป็นสายถึกนะครับเน้นเป็นนวมให้เขาต่อยก่อน <laughs> ซึ่งผมว่าสายนี้ผมคงไม่เล่นนะ <laughs> ผมไม่ไหวผมไม่ค่อยชอบอะให้เขาต่อยก่อนนะฮะ โอเคนี่ครับหนังสือ ประมาณนี้ คงได้เวลาไปฝึกซ้อมนะครับตอนนี้ฮะ ไปครับ ยิม เข้ายิมครับไปฝึกก่อน อันนี้แหละหลักๆนะครับ แต่ผมตีเบามากเลยนะผมจะบอกให้ เสียเปรียบแน่นอนอะตอนนี้คือตีเบา ยังไงก็ต้องมีสเต็งติดตัวไว้บ้างอะนะครับ อาจจะต้องมี ยกดัมเบลยกเวทบ้างแหละนะครับ หิวแล้ว ต่อยได้ไม่เท่าไหร่เลยพี่ต้องหิวแล้ว อาหารในนี้มันให้พลังงานน้อยอ่ะให้พลังงานให้ความหิวน้อยราคาแพงอีกต่างหากไม่ไหวอ่ะ ออกดีกว่า หิวแล้วต้องไปซื้ออาหาร กับร้านอาปู่ครับ เนื้อเนี่ยมันให้อาหารเยอะนะครับ กลับบ้าน กินอาหาร แล้วนอนนะครับเดี๋ยวเรานอนพักแป๊บหนึ่ง นี่ไง ต้องนอนพักครับยาวๆเลย เงินเราหมดแล้วเราไปหามิกกี้ได้ครับ ขออาหารจากมิกกี้นะ มิกขอเงินหน่อยขออาหารหน่อย มันบอกว่ามิกบอกว่าจะช่วยเราเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไร อันนี้ให้แชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยแต่ว่าเขายังไม่แชร์นะเรายังไม่เก่งพอ ทำงานครับยังไงเราก็ต้องทำงานหาเงินนะ เงินเป็นสิ่งสำคัญครับต่อให้ร่างกายเรา โอ้วันนี้มีลูกี้ลีกนะครับ โอ้วันพรุ่งนี้นะถึงจะเป็นลูกี้ลีกนะครับ ผมว่าผมกลับบ้านไปกินอาหารก่อนแล้วค่อยมาซ้อมนะมันถึงจะ ซ้อมได้ยาวๆนะครับ เราขออาหารจากมิกกี้ไม่ได้แล้วนะตอนนี้ ไปซ้อมครับ เหมือนเดิมโดดเชือกก่อนอันดับแรก นี่มันขึ้นน้อยแล้วเราก็ไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นครับ <laughs> ขึ้นน้อยแล้วครับไปอันนี้ต่อ แล้วก็มาตรงนี้ความแม่นยำครับ หลักๆเลยคืออันนี้แหละนะครับเป็นของจำเป็นสำหรับเรา2 3 3โอเคได้เวลาไปต่อยมวยครับ ไฟครับ เจอกับ212นะสายสเต็งเอจินะครับ เลือดเราเยอะกว่านะครับ พลังป้องกันก็เยอะกว่านะ Energy Regen ก็ดีกว่านะครับสายตาก็ work กว่า แล้วเก่งกว่าทุกอันน่ะ <laughs> ผมจะเป็นเตะสูงกับหลบดีไหม อันนี้เตะธรรมดาเราเน้นตีหนักๆนะครับมันจะได้จบเกมไวๆนี่ เนี่ยเป็นไงล่ะ ยกแรกไม่เท่าไหร่ high kick ครับ <laughs> เนี่ยเป็นไง ยกเดียวโดนไปเกือบ20หน่วยนะ20กว่าหน่วยด้วย โอ้โห ทำเป็นเล่นไป <laughs> มันเก่งเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่า เราเน้นอย่างนี้เลยแล้วกัน ใส่โจมตีอย่างเดียวไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบเราอัดมันรัวๆโอ้โหไม่หลบไม่หลบก็เสียเลือดเยอะแฮะ <laughs> ไม่ไหวว่ะผมสงสัยต้องใส่หลบไว้บ้างแล้ว ผมคิดว่าไม่เกินยกสี่ ไม่เกินยกสี่ครับแบบนี้ <laughs> ทีเดียวขอทีเดียว ขอทีเดียวขอโอ้โหขอทีเดียวขอทีเดียวนั่นแหละ โอเคได้ perk มา4หน่วยนะแล้วก็ league score เพิ่มขึ้น39ครับ ตอนนี้ไปดูชาร์ตหน่อยดิ I wish my name was in the board นะครับ โอเคเราเลือก perk ของเราต่อครับ อันนี้ อ๋อไม่โจมตีเพื่อ regen energy แต่ว่าผมเอาอันนี้ก่อน <laughs> ยังไงต้องใช้อันนี้นะครับ โอเค ส่วนอันนี้ ลงทะเบียน ตอนนี้เราอยู่ที่อันดับที่ 10 นะ นี่ เราอันดับขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราชนะ 2 แมตช์ติดนะครับ แต่ว่า ยังวางใจอะไรไม่ได้นะครับ ตอนนี้ เฮ้ย เจอใครไม่รู้ เจอโจรครับ เจอโจรมาปล้นร้านอาปู่ครับ ก็คือเราจะหักฟันหน้ามันออกมา อันนี้ฉันแค่มาซื้อของนะครับ <laughs> ซื้อของก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ ไม่มีอะไรครับ พี่อยากได้อะไรพี่หยิบไปเลย <laughs> เฮ้ยโหคนดีสิวะ ต้องสู้นะครับ ต้องสู้หน่อย ช่วยอาปู่หน่อยนะครับ อาปู่เป็นเจ้าของร้านอาจจะให้เงินเราก็ได้ นะครับ อันนี้มี skill fast reaction หู สูสีนะ แต่ว่าในความรู้สึกผมคือมันดีกว่าเราตรงที่มันมี agility เยอะนี่แหละ งานหยาบอยู่นะครับทำไปเล่นไป เราต้องรีบจบเกมครับ มันเป็นสาย agility แต่มันป้องกันว่ะ ผมไม่เข้าใจว่ามันทำทำไมเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เน้นหลบเหรอ พี่ไม่เน้นหลบเหรอครับ agility ไม่หลบก็เจ็บนะ เจ็บนะ นั่นไง agility เนี่ย ถ้าเลือกสายผิดมันจะเป็นเหมือนไอ้โจรตัวเนี้ยครับ คือมันเป็นสาย agility แต่มันเอา skill ป้องกันมา มันไม่เอา skill หลบมา คือถ้าเอา skill หลบมาเราเตะมันไม่ถูกแน่ครับ ผมบอกเลย นี่ขนาดว่ามันไม่เอา skill หลบมาเรายังเตะมันไม่ค่อยถูกเลยด้วยนะเนี่ย เห็นไหมมันโยกหลบ สู้กันได้สูงสุด 20 ยก โอ้โห ไม่เกิน 20 หรอกครับ ผมให้แค่ยก 4 ไม่เกินนี้ เนี่ยเผลอๆ3ด้วย เห็นไหมฮะ คว่ำแล้ว ง่ายๆครับ เลือดลดลงไป 4 แต่ความ สุขเราเพิ่ม 30 นะ ไม่ได้อะไรเลยว่ะ โอ้โห ไม่ให้อะไรเลย เขาขอบคุณเรานะครับ Mighty Warrior <laughs> เขาบอกว่าเหมือนนึกถึงเพื่อนเก่าคนหนึ่งนะครับ เขาเป็น นักรบที่แข็งแกร่งมากเลย ไว้คอยปกป้องร้านนะครับ เขาแนะนำให้เราไปหา อีกคนนึงนะ ชื่ออะไรวะเนี่ย เชสซี่นะครับแต่เราจะมาซื้ออาหารครับ เดี๋ยวเราเอาอาหารก่อนแล้วกัน ยังไงก็ต้องใช้ ไปครับ โอ้ร้านเชสซี่อยู่หน้าบ้านเรานะ หาเชสซี่หน่อย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้สองคนนี้ สวัสดีอาปู่ที่ร้านเขาแนะนำให้มาหานายอ่ะ อ๋อ แกเองเหรอ ฉันเชสซี่นะ อาปู่บอกฉันมาบ้างแล้วล่ะ ฉันต้องการหาคนมาคอยส่งพิซซ่า ฟังดูดีสำหรับฉันเลยนะครับ ก็คือสามารถที่จะ ส่งพิซซ่าทำงานได้นะ ถามว่ามีข่าวอะไรใหม่ไหมYou know I have a niece ฉันมีหลานคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่ฉลาดมาก ๆ เลย <laughs> เอ้ยสองคนนี้มัน Pulp Fiction นี่หว่า ควินตินการันติโนนี่หว่าเนี่ย Pulp Fiction โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันต่อใน part ที่ 2 นะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นต่อไปเลยนะครับ แต่ว่าขอตัดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวดูยาวเกินไปนะครับ มารับชมกันต่อครั้งหน้าแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอแล้วก็ฝากกด Subscribe ช่อง AOMSENSEI ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์วิดีโอต่อไปในอนาคตของช่อง AOMSENSEI นะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับผม